สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ทรายก็มาทักทายอีกครั้งนะคะ วันนี้มีงานสวยๆมาให้ชมอีกเช่นเคยสำหรับชิ้นงานคลิปนี้ก็จะเป็นงานสามตะกอเครือสมอเชิงริ้วนะคะ สวยงามมากๆดูสไตล์แล้วคล้ายๆกับงาน 5 ดาวนะคะ แต่ว่าชิ้นนี้ก็จะเป็นงานสามตะกอสีสันนั้นได้ใจสวยมากๆค่ะ วันนี้ก็มีหลายชิ้นเช่นกันนะคะ แต่ละชิ้นงานนั้นมีความงดงาม มีเชิงที่งดงามสีละมุน สีสดสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ราคาก็ตามเนื้อผ้าตามเนื้องานนะคะ ชอบชิ้นไหนก็ทักทายมาได้นะคะ เป็นงานเครือสมอเชิงริ้วสวยมากๆค่ะ งานสามตะกอราคาสายก็แจ้งไว้ในคลิปนะคะ งานงดงามจริงๆ งานสามตะกอเชิงริ้วนะคะ ก็จะมีความงดงามความพิเศษที่เชิงล่างนะคะ เป็นงานที่มีลวดลายเชิงล่างที่สวยงามมากๆ คล้ายๆงาน 5 ดาวนะคะ แต่ว่างานชิ้นนี้ก็เป็นงานสามตะกอสวยจริงๆสำหรับสีสันแล้วก็เชิงล่างนะคะ ความแตกต่างก็คือเชิงล่างที่เป็นริ้วๆใกล้ๆก็จะเห็นเนื้องานข้างในนะคะ แต่ว่าสีสันนั้นสวยได้ใจจริงๆนะคะ แล้วก็มีเชิงล่างที่งดงามมากๆเลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมด้วย